ดงว่าหนังประสบความสำเร็จนั่นนี่ทำให้คนอินได้ ใครได้ไปดูบทผมเล่นบ้างหรือผมเล่นดีไหม ผมเล่นดีป่ะพี่น้องออกจากฉากจับได้ป่ะใครได้ไปดูหนังแล้วเห็นบอสบิ๊กไหม สมบุกสมบาทไหม สมจริงสมจังไหมจ๊ะ สมจริงสมจังบอ วงการหมอลำใช่คือวงการหมอลำเนาะวันเปิดตัวก็คนหมอลำคนลูกทุ่งหมอลำซิ่งหมอลำเหงาหมอลำกร ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้มา เปิดรวเปิดเปิดอ่ามาร่วมงานเปิดหนังภาพยนตร์คายอ้อเออกับมารวมมันยังกัน มีแต่ซุ่มบ่เขามูหาหลายจังบ่เข้าใจเขาเพิ่นโปรโมทหนังซอยกันมานะ เอ๊ ดีครับหญิง <laughs> อยากไปดูวันนี้อยากไปดูว่าตัวเองเล่นยังไง เขินนั้นนี่ บนยังพ่อไม่ได้บนอย่างมาไล่สวดพี่น้อง สี่พันแปดร้อย ท่านกดไลค์ยัง กดนิ้วโป้ไปไป กดนิ้วโป้ให้ยังกดแชร์ให้ยัง วันนี้เล่นหนังเล่นทุ่มกว่าๆนี่สองทุ่มนี่ <laughs> อ่ะอย่าอย่าพูดอย่า เอฟ ซี อย่าพูด ต้องรอติดตาม ว่าบอบิ๊กเล่นในบทบาทไหน ยังไม่ได้ไปดูค่ะรอเสื้อใครออกมาถึงจะไปดู เออ นั่นล่ะ ตอนนี้แดนเซอร์คอนเสิร์ตโตเกียวประตูมันมันเก็บเสียงวะ
ที่เสียงดิ รถเสียงดัง
บิ๊กพูดดีมีเหตุผลและบิ๊กไม่เคยด่า เอฟ ซี เอ๊ะหนาคือคุณแท้สัน <laughs> เห็นซีนนี้แล้วเหรอเห็นคุณเห็นฉากนี้แล้วเหรอ อืม คุณเห็นฉากนี้แล้วเหรอ ทีเนี้ย ก็เลย มานั่งเออมานั่งแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปดราม่าอะไรเด้อเพราะว่า เพราะว่า หนังก็คือหนัง หนังก็แสดงมาจากเรื่องจริง พ่อชอบคายอ้อใช่ไหม คือจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ผมไม่มีคายอ้ออะไรผมผมไม่ได้ ผมน่ะไม่ได้ทำวงแบบที่เป็นหมอลำที่มี แบบคายอ้อหมอลำผมเป็นคอนเสิร์ตที่ นับถือครูบาอาจารย์แต่ว่าจะไม่มีจะไม่มีพิธีกรรมแบบแบบพิธีการแบบแบบวงใหญ่ครับวงใหญ่เปิดจะมีออกมาลำใหญ่ออกมาลำนั้นแต่ผมน่ะเคยไปรับ รับขันจากอาจารย์สมุนไพรอยู่ อาจารย์สมุนไพรก็เป็นอาจารย์ของ ศิลปินหลายๆคนนะครับผมที่ทางอำเภอคำอำเภอไทยเจริญบ้านคำเตย เออแต่พอพอมาทำวงคอนเสิร์ตแล้วมาทำค่ายเพลงแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับคำว่าคายอ้อมากแต่ว่าเราเข้าใจคำว่าคายอ้ออยู่แล้วเราสัมผัสมาแล้วว่าคายอ้อคือศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ชอบฉากที่ทักจุดๆ <laughs> อย่าอย่าไปพูดเขาจะรู้ก่อนต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้น คนผิดคายอ้อเนี่ยมีแบบไหนบ้าง อ่ะสมมติว่าเราเป็นหมอลำเนาะผิดคายอ้อเหมือนออกมาออกหมอลำนี่สิมีอย่างแน่เหมือนเรามีเราเหมือนเราเหมือนเราครอบครูอะไรอย่างเงี้ยสมมติเนาะ ถ้าเรามีครูเราเราไปถือครูแล้วเราเราไปถือเอาครูไปถือพานมาอะไรเงี้ย มันจะมีอะไรแบบอันนี้พูดของมุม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 ผมเด้อ เหมือนเราเป็นศิลปินหมอลำนี่หมอลำอ่ะเป็นหมอลำซิ่งหมอลำกรหมอลำประยุกต์หมอลำอะไรแล้วแต่เขาจะมีรับขันครูแล้วเป็นลูกศิษย์ครู มาเนี่ยทำผิดแบบไหนบ้าง หมอลำบางครูบางท่านครูบางท่านแบบท่านก็จะบอกว่าห้ามกินข้าวในงานศพ เหมือนครูผมครูหมอลำผมผมเคยไปเรียนหมอลำกับอาจารย์สมุนไพรท่านก็เสียไปแล้ว ครูหมอลำผมนี่ห้ามกินของในงานศพห้ามดื่มน้ำในงานศพผมก็ไม่เคยดื่มน้ำหรือทานอาหารตั้งแต่ผมไปรับขันมา ผมก็ไม่เคยไปถือ ดื่มน้ำอยากกินต้องถือน้ำไปจากบ้าน หิวข้าวต้องอดจากนั้นแล้วไปกินอยู่ข้างนอก ห้ามกินของในงานศพของที่เจองานศพ ห้ามกิน อาหารสีดำห้ามกินพวก เสือสิงห์กระทิงแรด อย่างสิ มันจะมีแบบนี้ ห้ามรอดใต้ราวผ้า ห้ามถุยน้ำลายชักโครก อันนี้ครูผมนะ ห้ามห้ามห้ามถมน้ำลายถมน้ำลายเขาเรียกถุยถมหรือถุยวะ ถมน้ำลาย ห้ามฆ่ากิจเลสลงชักโครกอันนี้คือครูบาอาจารย์ผมสอนมา หมอลำหมอลำอาจารย์สมุนไพรแกจะสอนหมอลำซิ่งหมอลำก่อน แกเป่าแคนแกเสียไปแล้ว นั่นแหละทีเนี้ย ห้ามลอดใต้ราวผ้าห้ามเล่นห้ามคบชู้สู่หญิงสู่ชาย ห้ามกินอาหาร อ่าพวก คือยังงูผู้อย่างแบบแปลกๆไหมอาหารแปลกๆสินะ พวกแรดพวกเสือพวกสิงกินไม่ได้เลย กินจน ขายอ้อจะ เรียกว่าครูบาอาจารย์เพื่อนไม่ให้กิน หลอดแต่รอบผักกับอะไรถุยน้ำลายชักโครกก็ยังไม่ได้เลยแต่ข่อยนั่น ย่างข่อยหักข่อยก็หักอยู่ <laughs> มันกับคนเนาะสูงมากๆกับหักให้ชักโครกอยู่อันนั้นก็ได้แต่ว่าคันมิสติเนี่ยจะบ่จะไม่ถุย จะไม่ถุยน้ำลายลงชักโครกว่าครูอาจารย์บอก ห้ามผิดลูกผิดเมีย ถ้าผิดลูกผิดเมียคือ ทำอะไรก็ไม่ไม่เจริญ ไม่ช้าก็เร็ว อันนี้เป็นพื้นฐานของของของอันนี้สำหรับครูผมที่สอนมาคืออาจารย์สมุนไพร คือได้ดมยาดม ช่วงนี้กำลังดมยาดม ช่วงนี้กำลังเทระบบยาดม
ครับวันนี้มีข่าวดีมาเล่า
รอติดตามพี่น้อง ดมยาดมยังไงให้สดชื่น มีชีวิตชีวาตลอดทั้งวัน
ไม่ข่าวอะไร